ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับนะก็มาพบกับผมบาวบูมกับในรายการ OPZTV กันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior นะครับหน้านี้ย่อให้ดูหน้านี้เลยนะครับนะภาคที่3นะครับนะก็หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็พาลูฟี่นะครับนะไปช่วยโซโลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ part นี้เนี่ย ก็ต้องไป
ルフィさんたちの。
เป็นของทางด้าน บากี้นะครับนะตัวตลกบากี้นะครับแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับนามิด้วยนะครับนะโอเคครับจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องไปติดตามชมกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เข้ามาในโหมดเรียบร้อยแล้วนะครับจะให้เลือกอยู่2ตัวครับว่าจะเล่นลูฟี่หรือโซโลนะครับนะผมเล่นมาก่อนล่วงหน้านิดหน่อยแล้วนะครับนะจากที่เล่นมาคิดว่าปรับเป็นโหมด easy น่าจะดีที่สุดแล้ว <laughs> นะครับนะเนื่องจากว่ามอนตายยากมากนะครับนะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นทางด้านของโซโลแล้วกันนะครับนะสำหรับ part นี้จะได้ไม่จำเจเนาะ ไงลุย
ぼちぼち時間だ。
เริ่มมีความคล่องตัวแล้วนะ ชุม chapter ที่2 episode ที่1มาบักกี้ไง
海軍入隊を果たしたコビーと別れ、剣士ゾロを仲間に加えたルフィは、
หลังจากที่ว่าโซโลนะครับนะได้กับลูฟี่เนี่ยได้พูดกับ
ワンピースへと続く航路、
โคบี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็
グランドラインに。しかし、航海術を持たない二人は、
ได้เดินทางออกมานะครับนะแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับ
やがて見知らぬ町にたどり着いたルフィは、
บากี้นะครับนะ
そこで海賊専門の泥棒、
ตอนก็คือ
ナミと遭遇。
ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือว่า2คนนี้นะครับนะรวมทั้งนามิเนี่ยนะครับ
ナミは海賊道化のバギー一味から
ได้ไปเจอกับบากี้นะครับนะในเกาะเกาะหนึ่ง
海図を盗もうとして、ナミが優れた航海術を持っていると知ったルフィ、その条件と。
ไม่ได้เกาะเกาะหนึ่งหรอกเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยแหละนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแล้วกัน
あそこよ。海賊たちのいる酒場は。
で、何しに行く？
นามิก็จะจับลูฟี่เอาไว้ให้บากี้นะฮะ จริงๆแล้ว
海図を返した上に
อีนางนามิเนี่ยนะครับมันก็หวังสมบัติเหมือนกันนั่นแหละนะ
親分売って一味に入りてえだ。
まったく、
มันหวังสมบัติของบากี้อยู่แล้ว
海賊ってのは単純でやりやすいわ。
さてナミ、お前の元親分をバギー玉で消し飛ばし、
นี่ก็เป็นปืนใหญ่ของบากี้นะครับนะที่ใช้ในการทำลายล้าง
俺様への。
ここで海賊を相手にしようとするからそうなるんだ。
จริงๆแล้วเนี่ย นามิเนี่ยนะครับที่อยากจะได้สมบัติอยากจะได้อะไรก็คือว่าต้องการกลับไปช่วยบ้านเกิดของตัวเองจากการถูกยึดครองของโจรสลัดอาลองนะครับที่เป็นเกาะเงือกที่เป็นมนุษย์เงือกนะครับเกาะเงือกนั่นคนละอย่าง <laughs> ข้ามเนื้อเรื่องไปเลยเหรอนะครับนะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับนะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงครับแต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยแนะนำให้ไปอ่านดูนะครับหรือว่าไปเปิดหนังสือการ์ตูนหรือไปดูอนิเมะภาคแรกๆนะครับจะเข้าใจแน่นอนครับนะเรื่องวันพีซก็จะตรงตามกับในเกมอย่างแน่นอนครับผมโอเค
覚悟って何？
เดี๋ยวก็จะขอ skip ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทางด้านเนื้อเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย โอเคผมจะเล่นเป็นทางด้านของโรโนนาโซโลนะครับนะ ภารกิจของเราก็คือกำจัดบากี้นะครับนะ โดยมีลูฟี่โซโลและนามิ แล้วก็ ง่ายๆก็คือตะลุยฐานนะฮะตะลุยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าพร้อมกับไปทำลายบากี้แค่นั้นแหละง่ายๆอ่ะคิดง่ายๆ <laughs> ไปลุย หมุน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  <laughs> แง่เคลียร์ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร มันเยอะจังวะ มัน พอรู้สึกก็ประมาณสัก3ก๊กนะฮะใครที่เคยเล่น3ก๊กมาก่อนก็จะรู้นะครับว่าเกมก็คือมันคือเดียวกันอะคือมุโซอะนะ เน้นกำจัดศัตรูแบบเยอะๆนะครับนะรู้สึกว่าเราต้องกลับไปยัง ตรงนี้ก่อนนะครับนะไปยึด capture เราคืนก่อน มา
ここは敵の縄張りね。
หันหน้าไปลูก
中にいる敵を倒して制圧するのよ。
อันนี้ดีสุดแล้วฮะจริงๆแม่งเคลียร์ได้ดีมาก หมุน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 ปุ๊บ หมุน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 ไปอย่างกับเครื่องซักผ้า
あいつらを利用すればバギーから海図を奪えるかもしれない。
แล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ให้หมดนะฮะ โซโลเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตัวละครที่เน้นในด้านของพละกำลังและการเคลียร์คู่ต่อสู้ จริงๆนี่ท่านี้จะเป็นท่าที่เคลียร์คู่ต่อสู้ได้เร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ฟันไปฮะไม่ต้องมีอะไรมากมายเคลียร์พื้นที่เร็วที่สุดครับ ถ้าเรากดแบบเมื่อกี้นะคือถ้าเรากด พลังท่าโจมตีเนี่ยจนถึงขั้นสุดท้ายนะฮะถ้าเรากดอีกทีเนี่ยจะเป็นการเรียกแบบสวิตช์นะครับก็คือการเอาลูฟี่เนี่ยมาช่วยในการต่อสู้ด้วยนะครับมันเป็นท่าต่อกันนะครับเป็น combo ต่อกัน <coughs> เห็นนะฮะ แต่ว่าผมจะฟันครบชุดนะครับนี่เป็นท่าตีใกล้ ผมจะกดกีตีใกล้ประมาณ4ครั้งนะฮะ1 2 3 4เอา5 6 7 8เอามึงเอาเลยไปแล้ว
あいつをやっつければ。
นะครับแล้วพอเราจบ combo เนี่ยนะครับถ้าเรากดต่อ
よし、
combo นั่นนะก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจะเป็นการเอาลูฟี่เนี่ยมาต่อ
すぐにぶっ飛ばしてやる。
combo ด้วยนะฮะเนี่ยแบบนี้ฮะนะ เนี่ยลูฟี่จะเข้ามาต่อ combo ด้วยนะครับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรจะทำให้กำจัดศัตรูได้ไวขึ้นนะฮะ กดแถบล็อกเป้า leader ครับ ผมอาจจะพูดอะไรมึนๆไปบ้างนะเพราะว่า <laughs> จิตใจได้ไปจดจ่อการ combo นะ โอเคครับ คือเกมนี้ครับหลักการง่ายก็คือการเคลียร์พื้นที่เข้าไปเรื่อยๆนะครับนะไม่มีอะไรมากมาย
いいぞ、
เห็นว่า
バギーをぶっ飛ばしゃいいんだろ。
จะมีนะฮะพวก leader พวกนี้นะครับพยายามกำจัดครับเพราะว่าเขาจะมาทำให้กองทัพเราเนี่ย
ぶっ飛ばすだけじゃなくて
หรือว่าคนที่มาช่วยเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับนั้นแล้วจะทำให้ภารกิจในผ่านได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องรีบกำจัดฮะเห็นที่ไหนก็กำจัดทิ้งเลยครับนะ
ここを落とされたら私たちの負け。いいわね。
<coughs> พยายามใช้การหลบหลีกให้เป็นประโยชน์ครับเพราะว่ามันจะช่วยลด cooldown นะฮะลด action การโจมตีทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องขึ้นนะครับนะกดตัว P ครับนะเพื่อทำการชาร์จนะฮะแล้วก็กดท่าไม้ตายครับเพื่อใช้ท่าไม้ตายร่วมกันกับลูฟี่นะฮะ จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายร่วมกันกับคู่หูของเรา สามารถเคลียร์ได้แรงและเร็วมากครับนะเห็นไหมบึ้มเดียวได้ไปเป็น100ตัวเลยฮะ <laughs> คิวไป187ตัวเลยทีเดียวไง คือมันขี้โกงมากนะครับจริงๆ ท่าไม้ตายของโซโลก็จะเป็นนี่ครับ จะดูดเข้ามานะฮะแล้วก็ฟันจะเป็นระยะแบบกลางๆไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ รัศมีก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัว เหมาะสำหรับการคอมโบนะฮะให้ศัตรูลอยกลางอากาศแล้วก็จับมารวบนะครับ
砲台を奪ったぞ。奴ら打ち返してやる。
เกมนี้ไม่มีแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ multiplayer นะครับนะหรือว่า มาสู้กันไม่มีนะครับเพราะว่าจะเป็นเกมแบบ ทำภารกิจตะลุยไปเรื่อยๆนะครับนะเป็นเกมอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าง่ายๆก็คือเกมตะลุยด่านนั่นเองนะครับนะไม่มีการ PVP กับผู้เล่นนอก เขาเรียกไงนอกระบบนอกเครือข่ายนะครับนะแบบออนไลน์ได้แหละไม่มีนะฮะ สามารถเล่นด้วยกันในเครือข่ายได้นะครับนะเป็นแบบ ก็คือเอาจอยมาเสียบกับคอม2มาเอาจอย2จอยมาเสียบกับคอมเครื่องนึงอ่ะเหมือนกับเล่นเกมเพลย์อ่ะประมาณนั้นเลยนะ ขอดูดเข้ามาหน่อย ใบพัดนี่หนู ท่านี้ที่แช่กับมีฮอกนะฮะ โอเคผมจะได้เวลาเคลียร์ <laughs> เยอะๆอย่างนี้กูชอบเหลือเกิน <laughs> Fuck off เกลี้ยง เกลี้ยง ตัดเข้าอีเวนต์เลยเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เป็นเหมือนกับ เป็น quest พิเศษนะครับนะที่จะปลดล็อกนู่นนี่นั่นนะครับนะก็คือผมยังไม่สนใจก่อนละกันนะครับจะเอาไปทางด้านของเนื้อเรื่องหลักให้จบนะ ตอนนี้เราก็รวมๆมันมาให้หนู ล็อกเป้าไว้ก่อนเลย ได้เวลาแล้วครับกวาดล้างฮะ
かかってこい。
ใช้คอมโบดูนี่ก่อนนะ เพราะมันเร็วกว่าเยอะเลย แต่มันหันหน้ายากหน่อย
ゾロ、こっちは俺に任せろ。
หมุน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 
おう、任せろ。
เฮ้ยจ้ะ
おう、任せろ。
ไม่บอกนี่กูนึกพัดลมไอ้ หมุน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  ไปเลยลูฟี่ต่อเลย เมื่อกี้คือท่า Storm นะครับของลูฟี่นะฮะจะเป็นการ
ルフィ、まだ思い出さないのかい？
ให้ศัตรูขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป่าให้ตัวเองอ้วนนะครับแล้วก็ต่อยรัวๆจนลมหมดนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมลูฟี่ปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปนะฮะ <coughs> นะเห็นมุมบนขวากับมุมล่างขวาไหม มันมีพวก2ตัวนี้ฮะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ mini boss อ่ะ mini boss มันมาบุกนะครับนะเราก็ต้องไปช่วย area ของเราพยายามอย่าปล่อยครับนะเพราะจะเป็นเรื่องลำบากในภายหลังนะครับนะพยายามเคลียร์ให้หมดกับไอ้พวกเวรนี่ เป็นไปได้ก็อ้อมหลังมันแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายยัดเข้าไปเลยแหละครับ
邪魔だよ、
นะ
消えな。
จะได้จบๆไปสักทีครับมุมอย่างนี้นี่ดีมากเลยมุมอย่างนี้ นี่ rampage
キャノン。
สะอาดเลยมึง102 คิวฮะสุดยอดตังนี่แบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
バギーの海賊船は守りが薄いみたい。
supply นี่มากันรัวๆจริงๆที่สามารถกดเปลี่ยนมุมกล้องได้นะ นี่ครับตอนนี้นามิได้ทำการเข้าไปโดของแล้วฮะ
ちょっと行って海図をいただいてくるわ。あんたたちは敵を引きつけておきなさい。
นามิก็เป็นโจรสาวนะครับนะทำเพื่อหมู่บ้านตัวเองนะครับปล้นเพื่อหมู่บ้านตัวเองนะนี่มันโรบินฮูดชัดๆโอเคฮะเห็นว่านามิจะมุ่งตรงฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราต้องไปจัดการอบิดามันก่อนนะครับ นี่ คนสวย เอาฝันว่าวเลยกู ขอดูดหน่อย ทำไมมันดูดได้แต่ลูกกระจอกวะ อ้าวมีดามันยืนอะไรตรงเนี้ย ฮะ หมุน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  combo มันแรงมากอ่ะจริงๆนะ skill นี้เป็น skill ที่แรงมาก
とりあえず
<coughs>
勘弁してあげるよ。
เอ้ยมัน drop เลยด้วยวะ อ๋อ drop คิว โอเคครับตอนนี้เราก็บุกฮะ ตรงไปได้เลย เดี๋ยวจะให้นามินะครับไปยังข้างบนบนนู้นนะฮะเพื่อที่จะทำภารกิจของเรานะครับ แต่ตอนนี้เราต้องอ้อมไป จัดการในวงแดงๆ2วงนั่นอยู่นะครับเห็นไหมครับมันจะอยู่วงแดงๆมุมบนขวาของแผนที่ฮะนั่นแหละครับนะเราต้องจัดการมัน <coughs> เรื่องการ dash หรือว่าการฟันรัวๆนะครับกดรัวๆไปเลยครับเกมนี้นะไม่ต้องมาห่วงครับไม่มี stamina นะฮะ ให้อยู่ว่าสเกลโลกของวันพีซเนี่ยครับมันแข็งแกร่งอยู่แล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยโดนจับ ปั่นดีครับอย่างนี้ จัดลูฟี่ สวยงามมาก นี่ก็เคลียร์ไปครับเคลียร์ไปเปิดพื้นที่ทหารเราฮะ จริงๆเนี่ยมันไม่มีถึงขนาดนี้นะแต่ว่ามันเป็นเกมมูฟโซครับมันก็เลยต้องมีกองทัพกันบ้าง <laughs> และกำลังถูกถอดแบบการเล่นมาจากพวกสามก๊กอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ไปช่วยนามิฮะ เดินช้าจริงๆนี่เธอเอา อยู่ด้วยของมึงกัน
さっさと海図を見つけなきゃ。
เรียบร้อย จัดการโดเลยนามิ ตอนนี้เราก็วิ่งมาตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ กัปตันอยู่ตรงนี้ <laughs> อย่างนี้มันก็สวยดินี่มันแนวระนาบ อย่างนี้นี่มันสะอาดแน่ๆ
ゴムゴムの
เอาทำความสะอาดหน่อยเร็ว
キャノン。
เกลี้ยงเกลี้ยง <laughs> โคตรสะใจครับนะ เฮ้ย เกมมันระบายอารมณ์ดีจริงๆนะจริงๆนะเกมนี้แบบ
船に海図はなかった。
มัน
ってことは
ตุบตับตุบตับตุบตับ
バギーが持ってるのかしら。
มันใช่มันใช่มันใช่ โคตรจะตะลิบันนะอ้าว ยังไม่อธิบายเสร็จไม่ตัดเข้ามาสินเลยละ
海図の代わりに結構なお宝が手に入ったわ。
เห็นเงิน นะมีโดเงินรัวๆ
俺の財宝を離さねえか。
嫌よ。
แล้วก็เป็นนามินะครับนะที่ชอบขโมยของนะฮะ
海賊専門の泥棒。
คือ ทุกครั้งเนี่ยในเรื่องนะครับเวลาหล่อนเนี่ยได้ยินเกี่ยวกับเงินนะครับหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะแบบตาลุกวาวทันทีนะครับยังไงก็
が悪党に説教？持論のバカバカしさはお互いさ。
ถึงตายก็ขอให้กูได้เงินประมาณนี้ <laughs> นะครับนะเป็นคนที่เห็นแก่สมบัติมากๆครับนามิจริงๆนะ
非道な海賊。
<coughs> โอเคครับตอนนี้ก็ ประตูตัวนี้ก็ปลดเรียบร้อยแล้วนะฮะ มา ยิงบอมมาเลยเหรอ ฮะ หมุนไปดิ
攻撃を止めて。
อ๋อเอา
砲台はあそこだな。止めてくる。
เดี๋ยวตอนนี้เราก็เคลียร์ไปฮะ เคลียร์ไปครับเคลียร์ไป พยายามเก็บหลอดเกตถ้าไม่ตายครับแล้วก็ลากรวมมาแล้วบึ้มทีเดียวฮะจะได้พวกของได้อะไรดีด้วยนะครับนะพวกตังเนี่ยจะ drop ดีมากเลย ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าตังเอาไว้ทำอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แหละเห็นมัน drop เยอะเหลือเกินนะครับนะค่าใช้จ่ายก็น่าจะเยอะด้วยนะในอนาคตเนี่ย ละรวมขอดูดหน่อยลีโอไนดัส เรียบร้อยครับ capture ถูกยึดเรียบร้อย ดูใน map ครับถ้าเป็นสีน้ำเงินก็จะแปลว่าโอเคนะครับนะถ้าว่าเป็นสีแดงก็คือเราต้องบุกไปยึดครับแต่ตอนนี้เห็นข้างบนไหมฮะ
今のうちに。
ข้างบนครับนามิกำลังบ่นนะต้องไปช่วยนามิก่อนไปช่วยคนสวยก่อนนะครับ ผู้ชายที่ดีนะฮะ ลูฟี่ต่อเลยลูก อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ถอยมาเลยครับถอยมาถอยมา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แหมมันน่าใช้ท่าไม่ตายนะตรงนี้นะใช้เลยแล้วกัน <laughs> ไอ้
じゃあ、私はあっちを狙ってあげるよ。
จัดมาหน่อยดิ ตรงนี้แล้วกันมุมกำลังดี นะสะอาด สะอาดแน่ๆ กวาดล้างปึ้มก็ให้ เกลี้ยง เกลี้ยง <laughs>
バギー
หมุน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 
してやる。
ท่านี้มันหากินได้ดีจริงๆเลย
どいつもこいつも
ลาโชมอน
私の実力を見せる時が来たようだ。
คือเพลงดาบทุกอย่างนะครับจะอ้างอิงมาจากในการ์ตูนหมดเรียบร้อยเลยนะครับนะ
あの女、他の奴らとは何か違うわ。
หมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่ใช่หมดเรียบร้อยนะคือทุกเพลงดาบเขาตั้งราโชมอนนิกิริทุกอย่างนะครับน่าจะอ้างอิงมาจากในการ์ตูนหมดเลยนะครับน่าจะไม่มีแบบมาเมคใหม่นะไม่มี คืออย่างท่าเนี้ยเนี่ยฟันเนี่ยครับ ชิงเนี่ยครับนี่คือราโชมอนจริงๆในเกมก็จะพูดว่าราโชมอนจริงๆนะครับนะนี่คือเสน่ห์อย่างนึงครับคือเสียงพากย์เสียงอะไรเนี่ยก็จะใช้แบบเสียงจริงๆเลยนะครับให้ลมดีมากเลยนะ ประเด็นคือมันเป็นเสียงญี่ปุ่นครับนะมันเลยรู้สึกว่าแหมเหมือนเล่นเหมือนเข้าไปอยู่ในเกมนะครับเหมือนเข้าไปอยู่ในการ์ตูนที่เรารักนะ เดี๋ยวต้องถามเลยนะครับใครเป็นแฟนวันพีซบ้างนะครับนะผมนี่คนนึงเลยนะครับชอบชื่นชอบมากครับชอบปากเป็นงวงเลย นะ เฮ้ยมึงไงอ้วนมานี่ดิ ใบพัดหน่อย หลับไป นานๆดีจะ cast พวกเกมแบบที่มีเนื้อเรื่องนะครับนะปกติจะเป็นแบบเกม เรื่อยๆนะครับ อย่าง GTA นะครับ แต่วันนี้ขอหน่อยครับนะ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบบ่าวบูมชอบมากครับนะ <laughs> จัดไปดิ จัดไปดิ หมุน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 ชุบปุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ฟิงแน่เท่เหลือเกิน <laughs> นี่เฮ้ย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  หมุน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 ตึ๊ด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  มันแล้วครับมัน เหลือเกิน วิธีการแบบเก็บได้เยอะๆก็คือลากมารวมๆกันครับนะเกมนี้ต้องจำเป็นต้องลากมารวมๆกันแล้วค่อยใช้ skill ทีเดียวนะจะได้คุ้มกว่า ไม่แนะนำให้ใช้ skill แรงๆกับ1ตัวนะครับ หรือ2ตัวนะครับ พยายามใช้ทีเดียวให้มันได้แบบ สัก40-50ตัวไปเลย นะ พยายามใช้แบบเยอะๆไปเลยครับนะเกมนี้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็สามารถเคลียร์ตรงจุดได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องมุ่งยังไปยังเขตข้างหน้าต่อนะครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้สะอาด สะอาด โอ้โห อะไรคอมโบจะขนาดนี้ นี่ ลุย ลุย อย่างนี้ลุย กวาดล้าง เตรียมตัวครับ ได้แต้มรัวๆแน่ มุมอย่างนี้ มันดีมาก มันดีมาก นี่ ทีเดียว จัดทีเดียวนี่เกลี้ยงนะ ได้ตังค์มาทีเดียว10,000 <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะครับนะ เอ้ย เอ้า ถูกยึดเหรอตรงนั้น โอ้โห เวรกรรม เดี๋ยวต้องกลับไปช่วยก่อนครับ ต้องกลับไปช่วยก่อน ไม่ได้ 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 โอ้ลูฟี่แม่งจะแย่แล้วครับนะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปช่วยนะครับนะ ลูฟี่ อะไรจะขนาดนี้ มาช่วยแล้วเว้ย โอเค ลูฟี่จะงานเข้านะฮะ เพราะว่ามันมีอวิดามันอยู่ เธอนี่อยู่ยากอยู่เย็นนะ คนสวย Motherfucker ชุบ ชิง เท่แซ่บ เอาอมิดามันหายไปไหนแล้ววะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ เสร็จ เสร็จอย่างนี้เสร็จ เอาละได้เวลาฮะ กวาดล้าง ทำลายล้าง <laughs> ชอบจริงๆนะท่าแบบนี้ คือมันเท่ มันแบบบุ้มเดียวมันไปสุดแมปเลยฮะ ตีลังกากันเนี่ยกับตัวประกอบเลย <laughs> ได้แรงด้วยนะ คือประเด็นแบบทีเดียวมันคือทีเดียวเลยพวกรองบอสหรือว่า mini boss พวกนี้คือแบบกระจายเลยฮะ ทีเดียวแม่งเคลียร์ได้หมดเลยเป็นอะไรที่ดีมากแจ่ม หญิงเป้ง แต่ตอนนี้นะครับเราต้องเข้าไปยังพื้นที่สีแดงนะครับ แล้วก็ไปกำจัดบากี้ไม่ใช่ไปจำกัด <laughs> ลิ้นนี่พันหมดแล้วนะ กับบากี้กำลังจะเหมือนกับจะมีลูกน้องนะครับไม่ใช่ลูกไม่ใช่บากี้นะบากี้จะเป็นที่เป็นแบบกากบาทนะครับแต่ตอนนี้มีลูกน้อง2ตัวกำลังขึ้นมาที่ area เราเลยต้องไปยึดคืนนะครับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับก็มีอยู่ใน Steam นะทำไมลูกน้องกูกระเด็นอย่างนี้นะครับสามารถซื้อใน Steam ครับในราคา 1,600 บาทนะครับ DLC ก็บวกเพิ่มอีก200กว่าๆนะครับประมาณสัก 1,800 ผมซื้อแบบ DLC มาด้วยครับเพราะว่าเห็นว่ามันคุ้มดีนะครับเกมนี้ ครับตอนนี้กำจัดมันฮะ เก็บมันเก็บมัน หมุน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 จริงๆไอ้ท่าหมุนนี่มันแรงมากเลยนะผมชอบมากแบบเคลียร์ได้แบบโหดมากฮะ <coughs> ไปพี่น้องตอนนี้รุยเห็นไหมมีธงบากี้อยู่ตรงนั้นด้วย เลี้ยวเข้าไปเลยครับ ชุบ มาแล้ว <laughs> พี่ตบก้นใส่กูด้วยคือมึงหยามกูมาก
グランドラインの海賊をよこせ。
มึงหยามมาก หลบง่ายครับนะบากี้สู้ง่ายหน่อย <coughs> เฮ้ย super armor โอ้โห
海賊王になる。
คืออย่าไปตีมันเวลามี super armor ครับมันสามารถสวนเราได้นะปล่อยมันไปปล่อยมันไป อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ จะอะไรเนี่ย กูดูดแม่งเลย <laughs> ดูดมั่วๆเลย หมดเป็นหนึ่งหลอดไง สงสัยต้องใช้ท่าราโชมอนสู้มันนะฮะปึ๊บปึ๊บ อุ้ยอู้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  โดนไหมโดนไหม โดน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  มันจะป่าอะไรได้ตรงเขาขนาดนี้เฮ้ยอย่างนี้ก็เสร็จอย่างนี้ก็เสร็จดิอย่างนี้ก็เสร็จ อย่างนี้ก็เสร็จ อย่างนี้เสร็จ จุ๊บจุ๊บ ไปไหนแล้ววะ จะบ่นเลยบากี้ฮะ จมูกแดงอย่าไม่ต้องใช้เลยถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายรู้มันเป็นแผนการของโจโฉ โดนเต็มหน้าอ้าวล้ม ล้มล้มอย่างนี้ก็จัดล้มเหรอล้มเหรอ เฮ้ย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  โอ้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 มันน่ารำคาญจริงๆดูดแม่งตรงนี้เลย โดนโดน ร่อยเลยขนาดนี้ เตะตัวแตกเลย <laughs> จริงบากี้นี่ก็เป็นผลปีศาจนะครับเป็นผลที่สามารถแยกร่างตัวเองได้นะครับจริงๆเป็นพารามิเซียนะ เป็นพารามิเซียครับก็คือเป็นพวกเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับ เป็นผลที่สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยแยกร่างชิ้นส่วนไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้นามิจับชิ้นส่วนมันไปแล้วครับนะตัวมันก็เลยไม่สมประกอบนะฮะแล้วก็ตามสูตรครับนะแล้วก็ตามในการ์ตูนก็บินไปเถอะมึง <laughs> ไปแล้วครับแต่ชิ้นส่วนตรงนี้ยังอยู่นะฮะแม่งน่าสงสารมาก <coughs> แง่จบเรียบร้อยครับนะสำหรับ part บากี้นะครับนะ สำหรับนี้เนี่ยครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับOne Piece Pirate Warrior part ที่2นะครับสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแล้วก็ตามแต่สามารถดูในรายการ OPZTV หรือว่าใน Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มาชมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะครับจะทำซีรีส์นี้นานๆแน่นอนครับเพราะเป็นการ์ตูนโปรดและก็เป็นเกมโปรดสุดๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่ว่าติดตามชมก็ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับนะเสียงอาจจะมีแบบตะกุกตะกักหรือว่าแบบขัดๆไปบ้างนะครับตอนแปลเพราะว่าเวลาเล่นเวลาอะไรเนี่ยนะครับมันพูดไปด้วยเล่นไปด้วยคอมโบไปด้วยเนี่ยมันพูดลำบากหน่อย <laughs> นะครับอาจจะมีลิ้นพันบ้างครับก็ตามภาษาบาบูมนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ลากันไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม